เหี่ยวของพวกพืชตระกูลขิงข่า ที่เกิดจากใช้แบคทีเรียเราเอาเชื้อเนี่ยเข้าไปสกัดแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่กรมวิชาการพัฒนา ตัวนี้ราขาวผมผลิตมาให้พวกเราแล้วเก็บไว้ได้เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาแจกเร็วๆนี้นะครับ ราขาวมันดีไงฮะแมลง ได้รับเข้าไปสู่ตัวแมลงแล้วมันเกิดเชื้อราทันทีเลยถ้ามันก็ตาย ถ้าเป็นระยะเป็นตัวแมลงก็ตาย เป็นตัวหนอนก็ตายเหมือนกันเห็นไหมฮะ มันค่อยเกิดเชื้อราลุกลามไปตามร่างกายมันแล้วก็สีจะเปลี่ยน จากขาวมาเป็นคล้ำคล้ำคล้ำเสร็จปุ๊บเชื้อราคืนกินทั้งตัวแล้วก็ไม่ฟักไม่เป็นตัวเต็มวัยก็ตายในนั้นเลยนะครับ เมื่อกี้ตัวหลักที่เราเตรียมไว้แจกเหมือนกัน อันนี้ตาเขียวไตรโคเดอร์มา อาจจะมีธรรมชาติในป่าต้นไม้ขอนไม้เดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นว่าธรรมชาติเราเจอรานี่อยู่แล้ว เป็นประโยชน์เราสามารถเอาสกัดมาใช้ได้ในแปลงด้วยนะครับ อันนี้กล้วยที่มันตายใบเหลืองที่ว่าเหี่ยวเนี่ย พอตัดลำต้นดูจะเห็นไหมฮะ ท่อน้ำท่ออาหารสีดำเลยฮะ เป็นโรคตายพรายนะครับ อันนี้ก็เป็นโรคตรงที่ไตรโคเดอร์มาก็ช่วยได้นะครับ ตระกูลโรคเน่าทั้งหลายแหล่เนี่ยไตรโคเดอร์มาก็ช่วยได้นะโรคเน่าและโคนเน่าเนี่ย ตัดดูลำต้นเห็นไหมฮะเป็นสีดำเป็นเชื้อราขึ้นมาเนี่ยตรงนี้รากเน่าคอดินนะครับ หรือ damping off นะครับชื่อเขา ตัวที่ผมพูดเกริ่นไปเมื่อกี้ไส้เดือนฝอยเอาตัวแรกก่อนเนาะไส้เดือนฝอยดียังไง อันนี้ทางกรมวิชาการมีชื่อบุคคลที่เขาวิจัยมาแล้วเนาะอันนี้ก็ ข้ามไป อันนี้ผ่านไปเพราะเป็นเรื่องของ ศัพท์เทคนิคเนาะแต่ว่าถ้ามันเข้าไปในตัวแมลงเนี่ย มันไปจำกัดไอ้เนี่ยมันอยู่ร่วมกับแบคทีเรียนะมันไม่อยู่ตัวเดียวนะไอ้ตัวไส้เดือนฝอยเนี่ยอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกับแบคทีเรียชนิดหนึ่งมันก็สร้างอาหารให้แบคทีเรียแบคทีเรียก็สร้างอาหารให้มันนะไอ้ตัวไส้เดือนฝอยเล็กๆเราอาจจะมองตาเปล่ามันจะไม่เห็นมันเส้นได้เล็กๆนะครับนิดเดียว นะครับ มี3ระยะเจริญเติบโตระยะใหญ่ๆคือระยะไข่ตัวอ่อนแล้วก็ระยะเต็มวัยนะครับ ระยะที่มันเป็นประโยชน์กับเราคือระยะตัวอ่อนนะฮะเป็นระยะเดียวที่มันมีประโยชน์กับเรา นะครับ ผมไปไวเนาะอันนี้เราเปิดใต้กล้องจะเห็นตัวลักษณะอย่างเงี้ยหัวแหลมท้ายแหลม แต่มันมีไส้เดือนฝอยที่เป็นทั้ง ศัตรูพืชด้วยนะ ตัวไม่ดีก็มีตัวดีก็มี ต่างกันไงฮะถ้าตัวไม่ดีเนี่ยมันจะมีฮะหลอดดูดอาหารไว้คอยเจาะไว้คอยดูดตามพืชเรา แต่ถ้าตัวที่ชนิดที่ดีเนี่ยที่เอาใช้กำจัดแมลงอ่ะ มันจะไม่มีไอตัวหลอดดูดอาหารตรงปากมัน มันจะเป็นตัวยาวเฉยเนี่ยอันนี้ตัวดีอันนี้ตัวไม่ดีมีปากดูดนะครับมันไปดูดจากพวกพืชของเราเนาะอันนี้ข้อแตกต่าง เวลามันเข้าไปในร่างกายของแมลงเป็นไงบ้างฮะถ้าไประยะเป็นหนอน ไส้เดือนฝอยระยะที่ระยะตัวอ่อนที่เราบอกเนี่ยเข้าไปหนอนปุ๊บเนี่ยมันเข้าทางไหนบ้างช่องเปิดทุกอย่าง ทวารปากผิวหนังของแมลงปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปปล่อยเชื้อแบคทีเรียที่เป็นพืช เป็นเชื้อพึ่งพาอาศัยกัน symbiosis ของมันนะเข้าไปตัวแมลงฮะไปปล่อยเชื้อโรคให้แมลง แมลงก็ตายตายปุ๊บมันก็จะขยายพันธุ์ในตัวแมลงเลยวางไข่ตั้งเป็นตัวอ่อน พอแมลงตายปุ๊บมันก็ขยายเป็นตัวเต็มวัยแล้วมันก็แพร่เชื้อของ ไส้เดือนฝอยต่อไปก็เป็นวงจรชีวิตของไส้เดือนฝอยนะครับเนี่ย แล้วก็ไปศึกษามาเนาะ มันเข้าไปทำลาย ศัตรูพืชแมลงเรายังไงอันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง มันเข้าห้องไหนบ้าง ปากทวารรูหายใจผนังลำตัว ตรงไหนเป็นปากเป็นทวารเป็นรูหายใจของแมลงเห็นไหมฮะ ปากตรงนี้เลยหัวตรงด้านหัวด้านท้ายเนาะดำๆเนี่ยเวลามันกินเนี่ยทวารก็คือด้านท้ายของตัวแมลงตัวหนอนนะครับ แล้วก็รูหายใจตามผิวหนังข้างๆเรานี่แหละข้างๆแมลงนี่นะครับ เชื้อนี้เข้าไปได้เลยนะถ้าเราไปฉีดพ่นในระยะที่เหมาะสมแมลงได้รับ ตายนะครับ ลักษณะหนอนตายด้วยไส้เดือนฝอยเป็นไงจะไม่เน่าเลยนะ จะดำๆคล้ำๆไปเงี้ยเหมือนคนเป็นโรคเอดส์หรือเปล่าไม่รู้ คล้ำๆตัวดำไปเลยเนาะเหมือนคนเป็นโรคอ่ะก็หน้าตาผิวพรรณก็ไม่สดใสแมลงก็เหมือนกันเนาะ เป็นสีน้ำตาลเข้มสีแดงเนี่ยครับน้ำตาลแดงไปอันนี้ปกติสี ขาวๆขุ่นๆนะสีครีมๆพอมันเจอ ผ่านไป24ชั่วโมงนะฮะ12ชั่วโมงเริ่มคล้ำแล้วก็ พอ24ชั่วโมงละสีดำคล้ำน้ำตาลแดงแล้วก็ตายนะครับ แล้วมัน ศัตรูพืชที่เราเจอเป็นไงบ้าง อันนี้น่าจะในหนอนที่ไปกินพวกรังผึ้งนะอันนี้พวกหนอนแมลงที่ไปกินรังผึ้งผึ้งก็มีศัตรูของมันเนาะเราใช้ตัวนี้ได้นะครับปลอดภัย เห็นไหมในลำตัวของหนอนเนี่ยมีไส้เดือนฝอยเต็มไปหมดเลยข้างในเป็นเส้นไม่ไส้เดือนฝอยเข้าไปจัดการละ ในพวกยอดอ่อนของพวกไม้ดอกหนอนเข้าไปกินเนี่ยเราก็ฉีดปุ๊บเนี่ยตัวดำตาย หญ้าสนามบางทีสนามกอล์ฟสนามหญ้าตามบ้าน มีด้วงมีหนอนไปกินราก ก็ใช้นี้ได้ อันนี้มันจะเป็นข้าวโพดเนาะ แมลงเข้าไปก็ฉีดพ่นปุ๊บตัวก็ดำตายไปเลย ศัตรูพืชที่เราจัดการด้วยไส้เดือนฝอยมีอะไรบ้างโหเยอะมากฮะเกือบ10 กว่าชนิดเนาะหนอนใยผักหนอนคืบกระหล่ำหนอนกระทู้นะพวก หนอนเจาะสมอด้วงหมัดผักด้วยหนอนชอนใบเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟพี่บอกเพี้ย ในพืชที่ปลูกเนาะเราใช้ได้นะไรขาวหนอนเจาะผลแมลงหวี่ขาวด้วยนะครับ พ่นไส้เดือนฝอยเดี๋ยวพ่นช่วงไหนเดี๋ยวมาบอกกัน โอเคนี่คือเจอไหมฮะในแปลงผักพวกเรา เจอไหมไอ้ตัวเนี้ย ด้วงหมัดผักเนี่ยกินทีใบ เป็นรูเต็มไปหมดเลยเนาะ ใบพรุนไปหมดเอาส่องแดดโอ้โหมันใบเราเป็นจุดๆเป็นรูหมดเลย เราใช้ไส้เดือนฝอยจัดการตัวนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นยังไงกระป๋องหนึ่งที่เขาจำหน่ายกันผลิตภัณฑ์ทางการค้าหนึ่งกระป๋องประมาณ50 ล้านตัวเนี่ย ผสมน้ำ20 ลิตร โบโดหนึ่งที่เราฉีดพ่นนี่กี่ลิตร20พอดีเนาะงั้นกระป๋องนึงก็ใส่โบโดลงเนี่ยหลังระแบกเนี่ย พ่นเลยหรือราดลงดิน นะครับเมื่อผักถ้าเป็นผักก็ประมาณทุก10 วัน วันแรกวันที่10 20 30เราฉีดพ่น นะครับหลังหว่านเมล็ดเนาะถ้าเป็นเมล็ดพืชผักเนี่ยทุก10 วันใส่ไปเลยฮะ ใส่ช่วงไหนเดี๋ยวจะบอกอย่าไปใส่ช่วงแดดจัดนะครับเดี๋ยวมันตายช่วงแดดร่มลมตกนะครับกรณีไม้ผลนะฮะลองกองตัวอย่างเนาะก็เหมือนกัน1กระป๋องน้ำ20 ลิตรพ่นตามกิ่งที่มีหนอนเวลามันเจาะตามใบพ่นนะฮะฉีดพ่นด้วยเครื่องฉีดพ่นแรงดันสูงเนี่ย พ่นทุกต้นหนึ่งประมาณ 2-3 ลิตรนะครับ ขึ้นกับอายุต้นใหญ่ก็อาจจะมากกว่านี้นะครับทรงพุ่มมันใหญ่เนาะทุก 15 วันนะติดต่อกัน2 ครั้งก็เอาอยู่แล้วนะครับในพวก พืชไม้ยืนต้น พืชตระกูลหัวที่ในดิน มันเทศยกตัวอย่างเนาะเราจะมีบนดอยมีพืชหัวอะไรบ้างมันฝรั่งอะไรบ้าง หัวไชเท้าแครอท ใช่ไหมฮะบีทรูทใช่ไหมฮะ ถ้ามันเจอพวกด้วงงวงหรืออะไรที่เป็นอยู่ในดินเนี่ยไส้เดือนฝอยก็ช่วยได้นะครับ ถัดไปอ่ะอันนี้เป็นตัวแมลงที่มันโดนไส้เดือนฝอยจัดการเนาะตายไปแล้วนะครับ ก็ฉีดพ่นเหมือนเดิมนะฮะ1 กระป๋องน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นหรือราดลงดินตอนเย็นทำไมตอนเย็นนะถ้าตอนแดดร้อนฉีดพ่นไปมันก็ความร้อนในแดดก็ทำให้มันตายไส้เดือนฝอยที่เป็นประโยชน์ของเราเนี่ย เราฉีดพ่นช่วงที่ไม่มีแดดช่วงเย็นเหมาะสมนะครับอากาศดีความชื้นเหมาะสมไม่มีแดดมาทำลาย นะครับอันนี้กรณีมันเทศเนาะมันก็จัดการได้นะครับ ในดาวเรืองเมื่อกี้ใครปลูกดาวเรืองมีไหมฮะเมื่อกี้พี่ปลูกดาวเรืองเจอด้วงเจอหนอนอะไรมั่ง
เจอ
เจอ
เจอหมอทุกอย่าง
เก็บออกหรือว่าฉีดยาเคมียังไงมั่ง
ยังไม่ตายค่ะ
ไม่ตายเองลองดูดีเนาะน่าสนใจนะ ฉีดพ่นเหมือนกันเลยฮะ1 กระป๋องใส่น้ำ1โบโด ฉีดพ่นให้ละเอียดเลยตามยอดดอกในตอนเย็นหลังรดน้ำแปลงใช่ไหม ตอนเย็นรดน้ำสักกี่โมงอ่ะ
ตอนเช้าตอนเย็นอย่างนี้
เช้าเย็นใช่ไหมก็ผมว่าแนะนำตอนเย็นล่ะรดน้ำเสร็จปุ๊บฉีดเลยทุก 5-7 วัน นะครับหลังเพาะเมล็ดนี่แหละพอมันต้นมันงอกก็ฉีดพ่นนะฮะมันก็ช่วยได้ เมื่อกี้บอกไปแล้วเรื่องหญ้าสนามมันก็เจอพวกไอ้ แมลงในหญ้าสนามนะครับมันก็จะมีตรงนี้เราฉีดพ่นได้หรือว่าใส่ไปในตัวไอ้สปริงเกอร์ หญ้าสนามก็ได้เนาะมันจะช่วยให้ แมลงที่มากัดกินรากเนี่ย ตายไปเลยนะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็เจอเพราะว่า เวลาอยู่ในเมืองเนี่ยเขาปลูกมีแต่ตึกมีแต่อะไรคอนโดหญ้ามันเขียวแมลงก็ชอบหญ้าก็เขียวยอดอ่อนเนี่ยแมลงไม่กินคอนโดเนาะมันก็ไปกินหญ้าสนามก็มุดลงไข่ในรากหญ้าก็ไปกิน ก็อันเนี้ยก็ไปช่วยได้นะครับเวลาหญ้าสนามโดนกินแล้วก็หญ้าก็แหว่งไปเลยเนาะไม่สวยไง เมื่อกี้พี่บอกพี่ปลูกเห็ดอะไรนะ
เห็ดหอมกับปุยฝ้าย
เห็ด หอมกับปุยฝ้ายโอเคราคากิโลเท่าไหร่ทุกวันนี้
เห็ดหอมนี่ก็ ประมาณ200ค่ะ
กิโล200
ค่ะ
อ๋อ
ปุยฝ้ายก็ประมาณ150
ครับ ถือว่าราคาดีเนาะทั้งปีราคาก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับเดี๋ยววันหลังไปขอดูเห็ดหอมอุดหนุนแล้วกันเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
ครับอันนี้ใช้ในกับเห็ดหอมก็เหมือนกันนะฮะ1 กระป๋องน้ำ1โบโด20 ลิตรเนี่ยนะครับฉีดพ่นเมื่อเปิดปากถุงเห็ดเลยนะครับพ่นไส้เดือนฝอยเข้าไปทางปากถุงเลยนะ เข้าไปเลยนะไม่เป็นไรมันไม่ไปเกี่ยวกับเข้ากับตัวเชื้อเห็ดอยู่แล้วเนาะก็ไปช่วยป้องกันแมลงในก้อนเห็ดนะครับ สัปดาห์ละแค่1 ครั้งนะครับหรือว่าเมื่อพบการระบาด นะครับก็ช่วยได้นะครับในกรณีเห็ดนะฮะไส้เดือนฝอยช่วยได้เนาะไม่น่าเชื่อเนาะเห็ดกับไส้เดือนมาอยู่ด้วยกันแล้วมันช่วยกันได้ วันนี้ก็มาบอกข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ พระเอกของเราสตรอเบอรี่ฮะ ด้วงกินรากสตรอเบอรี่ใครเจอปัญหาเรื่องนี้บ้างฮะที่ปลูก ในรากใต้ดิน มีด้วงไปกัดกินรากไหม
เจอทุกราย
ทุกราย <laughs> ถามก็ต้องเจอทุกรายนะเพราะมันเป็นศัตรูที่อยู่กับดินอยู่แล้วปลูกยังไงก็เจอนะครับ ลักษณะของด้วงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม อ้าวผมให้ทำยังไงอ่ะมันหายไปเมื่อไหร่ เดี๋ยว ขอทีมงานดูให้ผมหน่อย หรือว่าสายมันหลวม อ๋อเดี๋ยวนะผมขยับสายให้ อ๋อนั่งพูดไปตั้งนานจอมันหายไปกี่ภาพงั้นกลับไปที่ เห็นไหมเห็นมีภาพไหมตอนเมื่อกี้ เห็นมีนะงั้น ผมเดี๋ยวกลัวตกหล่นเนาะ พูดผิดพูดถูกก็ ข้ามไป <laughs> สตรอเบอรี่เนี่ยเมื่อกี้บอกนะอย่างนี้ไหมครับปัญหาของสตรอเบอรี่บ้านเรา ตัวเขาเรียกอันนี้เรียกอะไรหนอน กัด หนอนกินรากหรืออะไร หนอนแก้วหนอนแก้วเนาะ ปกติใช้แก้ปัญหาหนอนแก้วยังไงฮะสตรอเบอรี่ เก็บออกหรือว่าถ้าขุดก็เจอรากมันก็กระทบราก ฉีดยาตัวไหนฮะ
มันจะมียาตัวหนึ่งครับที่ใช้ลด ไขราก
ลดลาก
ชื่อยา จำไม่ได้ แพงไหมเอาถามไม่ต้องถามชื่อยาแล้วมันราคาแพงไหม
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ไม่แพงเท่าไหร่
แล้วแต่ละยี่ห้อค่ะ
แต่ละยี่ห้ออีกเนาะ แล้วฉีดพ่นบ่อยไหม
ก็ให้เห็นออกอาการแล้วก็ลดลากเลย
ลดรากเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกพวกเรากันว่าทุกสารเคมีมีพิษกับผู้ใช้หมดเลยนะ แมลงตายถามว่าถ้าเราจะรอดเหรอ <laughs> ถ้าเราไปจับมันทุกวันฉีดทุกวันแล้วก็ปนเปื้อนเข้าผิวหนังเมื่อกี้แมลงมันดูดซึมไปนั่นน่ะเข้าผิวหนังใช่ไหม ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเราไปจับสารเคมีอ่ะมันเข้าผิวหนังได้ไหมเล็บซอกเล็บผิวหนัง
บางคนแพ้ก็จะแดง
แพ้งั้นก็เรื่องใหญ่เลยเนาะแล้วก็ ถุงมือก็ถามว่าก็สูดอากาศเข้าไปอ่ะสูดกลิ่นเนี่ยมันก็ทำทุกวัน ทำทุกปีหลายๆปีสุดท้าย หาเงินปลูกสตรอเบอรี่ได้เป็นแสนสุดท้ายไปให้ใครให้หมอ หมอก็รวยอ่ะเราก็ลำบากเนาะ งั้นก็ต้องมาคุยหาทางช่วยกันนะทำไงให้มันลดปัญหาเรื่องเชื้อเรื่องของศัตรูพืชที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายกับโรคสารเคมีใช่ไหมฮะ ทุกวันเรามีใครวันหนึ่งไม่เจอสารเคมีบ้าง ผมถามหน่อย
เจอทุกวัน
วันแรกสารเคมีเข้าตัวเราอะไรฮะ มีใครอาบน้ำไหมเช้านี้ สบู่สารเคมีเนาะ มีใครแปรงฟันไหมฮะเช้านี้ ยาสีฟันสารเคมีไหม สระผมตอนเย็นสารเคมีไหม ใช่ไหมฮะกินผงชูรสสารเคมีเนาะ ทุกวันเราเอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงกับสัมผัสสารเคมีหมดเลยอ่ะ ใช่ไหมฮะกระทั่งหน้ากากที่เราใส่เนี่ยเขาก็มีการลมฆ่าเชื้ออะไรเนี่ยมันก็วัตถุดิบวัตถุที่สร้างหน้ากากเราเนี่ยจริงก็มาจากบางตัวเป็นเรื่องของโพลิเมอร์เป็นอะไรต่างๆก็สารเคมีนั่นนะแต่เราไม่รู้ว่าไหน มันจะรุนแรงกับเราแค่ไหนแต่ว่าทุกวันนี้เราสะสมไปเรื่อยๆเนาะเพราะเนี่ย อันนี้อันตรายแน่นอนแมลงตายเราควรจะเลี่ยงใช่ไหมฮะนี่ ถ้าเราเจอตรงนี้ในสตรอเบอรี่วันนี้ก็มีทางเลือกเรื่องของชีวภัณฑ์คือเรื่องของการใช้ไส้เดือนฝอยนะครับ เหมือนกันเลยฮะ1กระป๋องน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นตอนเย็นนะครับที่โคนต้นสตรอเบอรี่ หลังรดน้ำไปแล้วเนาะให้มันมีความชื้นในดินเนี่ย2 ครั้งหลังปลูก ลองดูว่าเราปลูกไปสักระยะหนึ่งอ่ะฉีดพ่นกันไว้ก่อนสักพักหนึ่งอ่ะฉีดพ่นไปอีกเอาให้ชัวร์ถ้าไม่ชัวร์3 ครั้งก็ได้4 ครั้งก็ได้ถ้าเราเจอใช่ไหม มันจะไปทำให้แมลงไม่ตายนะครับ หนอนพวกนี้หนอนแก้วที่ว่าเนาะ นะครับ อันนี้หน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่ทางกรมวิชาการ นะครับแนะนำมันเป็นกระป๋องหนึ่งกระป๋องนี่แหละ50 ล้านตัวใช่ไหมเมื่อกี้บอก หนึ่งกระป๋อง50 ล้านตัวมันเยอะมากเลยเนาะ ก็ทำงานของมันไปมันก็สู่กรมวิชาการก็สร้างขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อใช้กัน นะครับผมมีมาแจกนะรอบหน้าเดี๋ยวมีมาแจกแล้วกันเนาะ นะครับ ละลายน้ำเนี่ยเขาบอกเตรียมน้ำสะอาดละลายเทลงไปในกระป๋องในถังน้ำแล้วก็กวนให้ผงละลายเป็นผงมาเนาะเป็นเล็กๆเป็นผงนั่นแหละเป็นไข่ของมันนะจะเป็นตัวอ่อนไม่รู้นะ เขย่าเขย่าหน่อยแล้วก็ปรับหัวฉีดให้เหมาะสมอย่าให้มันเล็กเกินอย่าให้มันนั่นเกินแล้วก็ฉีดให้เป็นสเปรย์ให้มากที่สุด แล้วก็ใช้ครั้งเดียวให้หมดไปเลยนะครับ เนี่ยนี่เป็นภาพประกอบเลยออกมาเป็นผงหน้าตาเงี้ยเปิดกระป๋องมานะครับไม่ใช่นมโอวัลตินให้ลูกนะสับอย่าสลับกระป๋องนะ เปิดให้โอ้มันเหมือนหน้าตาเหมือนนมผงให้ลูกเลยอ่ะเปิดมาแล้วชงให้ลูกกินรับรองเลยฮะ ลูกนี่น่าจะนะอาจจะอิ่มไส้เดือนฝอยทอง นะครับก็เรียกดีๆจัดวางให้ดีนะอุปกรณ์เหล่านี้เนาะ โอเคละลายน้ำกวนแล้วก็คนแล้วก็ฉีดสเปรย์อันนี้ปริมาณเล็กๆแต่ว่าถ้าเกิดทำมาเยอะก็ต้องโบโดนะฉีดพ่นเครื่องสะพายหลังนะ ควรพ่นตอนไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะฉีดพ่นตอนเย็นหลังรดน้ำ นะครับมีความชื้นพอสมควรนะในแปลงเนี่ย นะครับหัวฉีดก็ไม่ต้อง อะไร หัวฉีดไม่ควรเล็กเกินไปเนาะมันจะตันหัวได้นะเวลาฉีดพ่นนะครับ เราก็อ่านคู่มือในข้างกระป๋องให้ดีเนาะใช้อะไรยังไง นะครับก็จะมีการบอกอยู่ ข้อดีของไส้เดือนฝอยเป็นไงบ้างครับ มันจะไปทำงานของมันเองฉีดไปพวกมันอยู่ในแปลงในผักของเราละในแปลงสตรอเบอรี่ก็ตามในแปลงผักในก้อนเห็ดนะครับ มันจะมุดชอนชัยไปหาศัตรูพืชของมันเอง มันจะฝังตัวรอแหละมาอะไรมาอะไรมามันจะทำงานของมันเอง นะครับมันจะซุกซ่อนตัวมันเองนะครับแล้วก็ทำลายแมลงที่เรา มากระทบพืชของเราเนี่ยแมลงจะตายภายในกี่วันนะ72 ชั่วโมงประมาณเท่าไหร่ 2-3 วันนะก็ตายหมดแล้วนะครับ ไม่มีผลพิษตกค้างในผลผลิตของเราในก้อนเห็ดในสตรอเบอรี่ในแปลงผักไม่มีนะครับมันก็เป็นแค่ สิ่งมีชีวิตเล็กๆพอมันทำงานเสร็จมันก็ตายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับมันก็สามารถใช้ได้กับ เนี่ยบอกว่า ไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์เลี้ยงพืชนะครับ แล้วก็ไม่เป็นทำลายพืชเราด้วยนะครับมีความทนทานต่อสารฆ่าแมลงด้วยนะ อันนี้ก็ถือว่าข้อดีของเขา ทนต่อแรงดันถามว่าแรงดันเกี่ยวอะไรตอนเราฉีดพ่นนะเจอแรงดันเยอะมันก็ทนได้ ฉีดพ่นเครื่องไฟฟ้ามันก็อยู่ได้ฉีดพ่นเครื่องแบบแรงดันสูงแรงใหญ่มันก็อยู่ได้นะครับนะอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับตัวแมลงมันเป็นพืชไอสัตว์ที่มีประโยชน์เนาะ มีความแข็งแรงแต่ว่าไม่ควรเก็บนานเกิน6 เดือนนะครับความมีชีวิตลดลงนะครับ เราก็ควรเตรียมให้ปริมาณเพียงพอต่อการใช้แต่ละครั้งเนาะ สไลด์ไม่ไป ต่อไปฮะไตรโคเดอร์มา เมื่อกี้แมลงไปเนาะหนึ่งไส้เดือนฝอยไปแล้วเนาะนี่ตัวเชื้อราเขียวไตรโคเดอร์มาจำง่ายเชื้อราเขียว ผมให้ดูรูปดีกว่าราเขียวมันเป็นยังไง มันอยู่ตามพืชตามป่านี่แหละฮะสีเขียวอย่างนี้นะครับ มันเกิดตามขอนไม้ได้ไหมได้นะครับเนี่ยเราเห็นอย่างนี้เคยเจอไหมแบบเนี้ย ตามขอนไม้ตามตอไม้เก่าๆแห้งๆที่ตายเนี่ย อันนี้คือราเขียวที่มีประโยชน์นะครับเราสามารถเอาจากธรรมชาติมาใช้เนี่ยมันเกิดตามเปลือกไม้ก็ได้ สีเขียวๆ ตามก้อนเห็ดก็มีเนาะ ที่จะรู้ให้ปลูกเห็ดเลี้ยงเห็ดนะครับ ราเขียวเป็นตัวดีแต่มันเห็ดก็ไม่ชอบเนาะ เห็ดก็คือเชื้อรานะครับ อันนี้ต้อง นะฮะควบคุมจุลินทรีย์ โรคพืชได้ตั้ง3พืชไอ้3โรคนะครับ อันนี้พวกเราเอาวิชาการไม่ต้องเยอะเอาไปไวๆดีกว่าเนาะ นี่กลไกควบคุมก็ไม่เป็นไรเราไปดู ดูภาพดีกว่าเข้าใจง่ายดี นี่คือตัวเชื้อราเขียวที่เราเพาะ เวลามันทำงานเป็นยังไงฮะ เชื้อราที่ราเขียวตรงนี้เนาะ เวลาเจอเชื้อโรคเชื้อราอื่นๆพวกราต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์กับพืชเนี่ย เราลองทดสอบใน เพจหรือว่าในจานแก้วนะครับ แรกๆมันจะอยู่เงี้ยพอเจอราเขียวปุ๊บเนี่ยมันถอยเลยมันถอยหนีเลยมันสู้ราไตรโคเดอร์มาเราไม่ได้นะมันถอย อันนี้ก็เหมือนกันเชื้อราที่ไม่ดีนะปล่อยให้มันโตเองมันแพร่เต็มเพจเต็มถาดแก้วเลยนะจานแก้วเนี่ย พอเจอราเขียวปุ๊บมันสู้ไม่ได้เลยมันถอยมันแย่งกันโตครับ ครับสรุปง่ายๆว่าไอ้ราตัวเนี้ยมันไปแข่งขันไปต่อสู้กับเชื้อราปฏิปักษ์เชื้อราที่ไม่ดีกับพืชของเรา ถ้ามันโตเร็วมันแข็งแรงมันสู้เขาได้มันก็เลยเป็นตัวที่มีประโยชน์แล้วมันไม่ทำลายพืชเรา เขาเลยเอามันมาใช้งานในเรื่องของการ ป้องกันกำจัดโรคพืชเนี่ยตั้ง6ชนิดโรคนะ โรครากเน่าโคนเน่าใช่เลยนะครับเน่าคอดิน damping off เมื่อกี้เนี่ย นะครับก็เน่ากอแห้งผลเน่าโรคเหี่ยวเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับที่เป็นโรคจากเชื้อราทั้งหมดส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดส่วนใหญ่เลย ราไตรโคเดอร์มาหรือราเขียวเนี่ยช่วยได้นะครับ แอนแทรคโนดที่เราพูดถึงนะฮะ ในพริกในพืชผักตระกูลมะเขือเทศในพริกก็เจอบ่อยมากในกาแฟหรือว่าในสตรอเบอรี่มีแอนแทรคโนดไหม มีใช่ไหมถ้ามีก็วันนี้ก็ช่วยได้นะครับ คือรายละเอียดผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าผมไม่ได้จบทางด้านโรคพืชเนาะแต่ว่าเอามาเล่าสู่ฟังว่าตัวนี้มันดียังไงเนาะเล่าให้ฟังประมาณนี้ เอาไปใช้ยังไงฮะลาเขียวเมื่อกี้ถ้าเราเจอในตามขอนไม้เราก็สกัดมานะครับไปขยายได้นะผสมรำข้าวรำละเอียดเนี่ยผสมในปุ๋ยอินทรีย์ได้นะครับเนาะมีอัตราส่วนอยู่ เดี๋ยววันที่แจกจะมีคู่มือมาให้นะครับวันนี้เล่าให้ฟังพอเห็นภาพก่อนให้รู้จักกับตัวนี้ก่อนเนาะ ผสมกับเวลาเราผสมกับพวกวัสดุเพาะกล้าผักที่ใช้มีเดียใช่ไหมมีเดียเอาตัวนี้ผสมได้ป้องกันเชื้อ ที่เวลาเราเพาะกล้าผักมันจะเน่าตัวนี้ผสมได้ก็จะช่วยไม่ให้เน่านะครับ ลองก้นหลุมปลูกพืชมีอัตราส่วนนะ1 ถึง 2 ช้อนแกงต่อหลุมก็ได้นะครับเวลาหยอดหลุมเมล็ดพืชเนาะ หว่านในแปลงปลูกก็ได้นะครับอันนี้ผมไปไว หว่านใต้ทรงพุ่มโคนต้นพืชที่มันมีเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยหว่านได้เลยนะครับก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับคลุกเมล็ดในการเพาะเมล็ดก็ได้นะครับ อีกตัวครับมีใครสงสัยไหมมีใครเคยใช้มั้งลาเขียวตัวนี้ มีใครเคยใช้มั้งยัง พี่เคยใช้เนาะ
ใช้อยู่
ใช้อยู่เลยซื้อเป็นของ การค้าร้านทั่วไปหรือว่าซื้อจากหน่วยงานไหนโครงการหลวงหรือว่า
ปกติก็ไม่ซื้อมาส่วนมากจะเป็นของโครงการหลวงเขาแนะนำให้ใช้ถ้าเราปลูก
โครงการหลวงแจก
ผลผลิตส่งให้เขาเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเขาก็จะแนะนำ
อันนี้พี่ปลูกเห็ดแต่พี่ใช้ราตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าใช้กับพืชตัวอื่นไม่ใช่เห็ดนะ
ใช่ใช้กับพืชตัวอื่นค่ะเขตนี้ใช้ไม่ได้
เห็ดไม่ได้เลยเชื้อราเจอเชื้อรานี่ไปกันยุ่งเลยเนาะ งั้นก็ใช้ได้ผลดีเลยใช่ไหมแล้วมีเพื่อนบ้านใครแนะนำก็ได้เนาะเวลาสอนเชิญมาเป็นวิทยากรช่วยกันนะเนี่ยสาธิต นะครับดีฮะมีคนทำแล้วได้ผลเนาะอันนี้มีพยานยืนยันว่ามันใช้ได้ผลดีเลยเนาะ นะครับ ลาอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์นะนี่เขาเรียกว่ารา บิวเรีย หรือว่าราขาวเมื่อกี้ราเขียวแล้วนี่ราขาวเนาะ เขาเนี่ยลักษณะสีมันจะเป็นเนี้ย เข้าไป ตามตัวแมลงเนี่ยมันจะเป็นเส้นใยสีขาวขึ้นมา อันนี้คือศัตรูพืชที่มันจัดการได้เนาะเยอะมากเลยเพลี้ย กระโดดเพลี้ยจักจั่นบัวหนอนห่อ แมลงค่อมเพลี้ยไฟลายแดงลายขาวแมลงหวี่ขาวหนอนผีเสื้อนี่นะครับ ตั๊กแตนก็ได้นะตั๊กแตนนี่กินเมื่อเช้าเมื่อวานไปเดินดูแปลง งานวิจัยผมไอ้มะแขวนเนาะตั๊กแตนต้นหนึ่งใบโกรนหมดเจออยู่3 ตัว3 ตัวแค่นี้ก็ต้นไม้ก็จะไปแล้วครับ นะเน็ตต้องไปดูแปลงตั๊กแตนมาแล้ว ต้องจัดการให้ผมเนาะมีทีมงานมาเจอเมื่อวานเก็บออกแทบไม่ทันเลย ตั๊กแตนนี่เป็นตัวปัญหากินใบอ่อนนะครับ ไอตัวราขาวช่วยไหมฮะช่วยเลย ถ้ามันเข้าไปสัมผัสตัวแมลงปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในตัวแมลงนะฮะ ทำให้แมลงนี่ไม่สบายเนาะไม่สบายก็เมื่อยทำเหนือเรียกเมื่อย เมื่อยแล้วเป็นไงฮะเป็นไข้เมื่อยเนาะ แล้วก็สร้างเส้นใยอยู่ข้างในตัวแมลงแมลงก็ตายเลยนะ ทำงานเหมือนคล้ายไตรโคเดอร์มานะครับทำให้แมลงคล้ายเส้นฝอยเข้าไปเสร็จปุ๊บไปสร้างให้แมลงเป็นไม่สบายแล้วก็ แมลงก็ตายแล้วก็มันก็สร้างเส้นใยขึ้นมาคุมแมลงอีกทีหนึ่ง ชัดเจนมากไอ้เส้นใยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะสีขาวๆอย่างนี้เลยเนาะ แมลงก็ตายนะครับ ไปในระยะที่เป็นหนอนก็ตายในระยะหนอนไปในระยะที่เป็นตัวแมลงเป็นไฟก็ตายนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์มากที่ว่าได้เป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะครับ อาการเนาะแมลงไม่ต้องไปดูว่ามันกินข้าวมากกินข้าวน้อยมันก็คงตายให้เห็นนั่นแหละกินน้อยลงแต่ว่าการทำลายพืชเราก็น้อยลง ปุ๊บโอ้ปกติตัวนึงกินแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวไปแล้วโผล่เนี่ยมันอาจจะกินได้แค่ ไม่กี่ใบแล้วมันไม่สบายแมลงอ่ะมันก็เคลื่อนที่ช้าลงตัวแมลงจะสีเปลี่ยนไปจะมีจุดดำๆนะฮะไปส่องดูเห็นเลยนะ แล้วก็ตัวแมลงที่มันตายเป็นซาก แข็งเป็นมัมมี่เลยเนี่ย มันรุนแรงมากเลยเนาะมีเส้นใยสีขาวทะลุแมลงออกมานะครับ นี่ ฉีดพ่นช่วงไหนอ่ะก็มีคำแนะนำก็เหมือนกันกับพวกเชื้อพันธุ์คือช่วงที่มันมีความชื้นเหมาะสมไม่แดดจัดไม่อะไรต่างๆช่วงค่ำนะครับเหมาะสมนะ ช่วงเย็นถึงค่ำเนาะแต่มีก็ควรจะให้น้ำก่อนเพื่อมีความชื้นพอสมควรให้เชื้อราเขาไม่เจอความแห้งแล้งเกินไปเนาะ แล้วก็ฉีดให้พ่นให้ถูกตัวแมลงนะ แมลงอยู่บนใบใต้ใบเราสังเกตก่อนว่าแมลงมันแอบซ่อนใต้ใบพืชเราฉีดจากข้างล่างขึ้นบนถ้ามันอยู่ข้างบนฉีดข้างบนลงไปถ้ามันอยู่ตามผิวดิน ก็ฉีดลงไปที่ผิวให้โดนตัวมันมากที่สุดนะครับอันนี้มันจะทำให้โอกาสสัมผัสกับเชื้อบิวเวอเรียมากขึ้นเนาะ นะครับ ก็มีการกวนเป็นระยะในการฉีดด้วย มีทั้งใส่ทางดินพ่นทางใบเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนที่มาแจกดีกว่าเนาะ ข้อดีครับปลอดภัยนะครับชีวภัณฑ์ตัวนี้ คนสัตว์เลี้ยงพืชไม่เป็นไรนะครับไม่มีสารพิษตกค้างนะครับประสิทธิภาพสูงอยู่ได้ยาวนาน ขยายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติด้วยฉีดพ่นครั้งนี้อยู่ไปอีกหลายๆขอบถ้าเราไม่ฉีดพ่นสารเคมีมันก็อยู่ได้นะครับในตัวเชื้อราอะไรนี้เนาะ ครับ ลดต้นทุนได้แน่นอนอย่างที่พี่เคยใช้กับเห็ดกับอะไรกับพืชไม่ใช่เห็ดนะครับ แมลงก็ไม่ดื้อยาถ้าเราฉีดสารเคมีไหมฮะแมลงเนี่ยมันมี ความแข็งแรงอันนึงคือมันปรับตัวได้แมลงอ่ะถ้ารุ่นมันตายรุ่นลูกมันจะแข็งแรงมันต้านทานสารเคมีได้เนาะ มีการปรับตัวนะแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยแมลงไม่มีโอกาสดื้อยาเลยนะครับ อันนี้อุปกรณ์ในการเพาะเลี้ยงในทั้งไตรโคเดอร์มาและบิวเวอเรียราเขียวราขาวเนี่ยอุปกรณ์เพาะเลี้ยงคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวจะมีเวลาเรามาคุยเรื่องนี้ยาวกันนะฮะการหุงข้าว ข้าวเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นข้าวเสาไห้นะอัตราส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันผมกันหลวงเขาแนะนำที่ตรงนี้ไหม
ส่วนมากเขาจะเอาคนที่เขาทำได้แล้ว
ทำมาแล้วมาให้เลยเนาะแจกดีกว่าเพราะว่ายุ่งยากแต่ถ้าเรามีเวลาเราทำเองได้หมดเนี่ยขั้นตอนไม่เยอะเลยฮะอุปกรณ์นิดเดียวมีหัวเชื้อมีข้าวนึ่ง ข้าวหุงกันเนาะน้ำสะอาดมีหัวเชื้อในขวดนะฮะก็แจกมาแล้ว มีข้าวหุงมีน้ำสะอาดมีตะเกียงมีถุงพลาสติกแล้วก็มียางรัดถุงเนี่ยใส่ปุ๊บเราก็เอาเข็มจิ้มจิ้มจิ้มแล้วก็มีหมักไว้เรียกบ่มไว้7 วันใช้งานเลยนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์ นะครับอันนี้ผมขอไปไวๆนี่เราอาจจะเห็นโชว์ภาพก่อนแล้วกันเนาะ หุงข้าวใส่ถุงเสร็จปุ๊บเอาเชื้อลงไปกวนๆแล้วเทเข้าไป เอาเข็มปักจิ้มๆให้มันมีอากาศเข้าไปหน่อยแล้วก็เอาหมักเอาทิ้งไว้7 วันนะครับเชื้อก็เดินแล้วก็เอาใช้งานได้เลยนะครับเอาไปกวนๆในน้ำแล้วก็ฉีดพ่นได้นะครับ อันนี้เขามีระบบนั้นน่าจะเป็นไม่รู้วิศวะหรือเปล่าทำอันนี้เขาใช้ในที่สวนเห็ดอันยิกที่นครปฐมนะที่เขาทำกัน ทำเชื้อเหมือนกันนะเขาใช้ถังพวกนี้มา เนาะ หน้าตาราเขียวราขาวหน้าตาอย่างนี้เนาะเดินป่าถ้าเห็นราสีเขียวเป็นประโยชน์เอามาทดสอบได้ตามเปลือกไม้โคนไม้ตอไม้นะถ้าราสีเขียวนั้นน่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาเนาะแต่ราขาวนี่ธรรมชาติน่าจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะพอ7 วันผ่านไปที่บ่งเห็นไหม เชื้อราจะมีสีออกมาชัดเจนเนาะครับ โอเค แล้วก็ ผมจะเอามาฝาก3ตัวในรอบหน้าคือ1ไส้เดือนฝอย2ไตรโคเดอร์มา3ราคาบิวเรีย พร้อมมีเอกสารแล้วก็พร้อมจะมา พาสาธิตการผลิตดูเนาะ วันนี้มาโฆษณาขายยาไว้ก่อน <laughs> นะให้พวกเราพอมีความรู้ว่ามันมีตัวทางเลือกกันเนาะ สำหรับการผลิตชีวภัณฑ์ทดแทนสารเคมีประหยัดปลอดภัย นะครับแล้วก็ เราก็ได้ลดต้นทุนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ในเบื้องต้นก่อนนะวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอกสารฝากน้องๆฝากพี่ๆพวกเราเอาไปอ่านศึกษากันนะโดยเฉพาะยัง Smart Farmer